สวัสดีครับ พบกับทีเด็ดบอลวันละตัวของวันที่ 2 สิงหาคมนะครับ ครับวันนี้ก็จะมาในลีกของเบลเยียมนะครับ มาในคู่ของ Westerlo นะครับ พบกับ Zulte Waregem นะครับผม คู่นี้นะครับ kick off กันในเวลา 3 ทุ่มของบ้านเรานะครับ ครับคู่นี้นะครับ Head to Head เคยเจอกันมาก่อนอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็เวลาเจอกันนะครับ มีเป็นทางของ Westerlo เองนะครับที่มีการทำประตูครึ่งแรกได้สวยกว่านะครับแล้วก็ ทำแต้มได้ดีกว่านะครับ ส่วน วาเลเกมนะครับวาเลเกมครับมีการเสียประตูของการ head to head เจอกันนะครับมีการเสียประตูไปถึง13ประตูด้วยกันนะครับ ส่วน Westerlo นะครับไม่แพ้มาแล้วครับ3นัดนะครับฟอร์มคือสูสีมากครับแต่ Westerlo ครับมีความได้เปรียบกว่าในเชิงชั้นนิดหนึ่งนะครับผม ครับคู่นี้นะครับมี over score ให้เห็นครับแต่ไม่ได้บ่อยมากนะครับก็คือ มีอยู่ใน4/5นั่นเองก็ถือว่ามี 70% นะครับ แต่ในสถิติครึ่งแรกนะครับก็มีให้เห็นครับ4/5นะครับ ถือว่าสวยนะครับมี1ลูกสวยๆครับ โอกาสที่จะเห็น2ลูกก็คือยากเหมือนกันนะครับ ก็ แต่มองโดยรวมนะครับค่าต่อเนื่องของทีมของแต่ละ2ฝั่งนะครับก็มีการเสียประตูที่เยอะนะครับอย่าง Westerlo นะครับก็เสียมา9นะครับส่วน Zulte Waregem ครับก็มีการเสียประตู ไปเยอะเหมือนกันครับถึง 4-5 นัดเลยทีเดียวนะครับผม ครับคู่นี้นะครับโต๊ะเปิดมาในราคาที่แอบเหมือนตัวเมื่อวานเลยครับคู่เมื่อวานเลยครับเปิดมาที่ 1.25 ครับ แล้วก็ค่าน้ำอยู่ประมาณ 1.8 1.9 ครับซึ่งโต๊ะก็มองได้ว่าอาจจะมี1ลูกครับ มี1ลูกให้เห็นครับ 1.25 นั้นโต๊ะอาจจะหาเราไปครับ คู่นี้นะครับสวยๆเลยครับอาจจะรอกดสดสัก1ลูกกำลังสวยครับ แต่ถ้าลูกแรกมาไวนะครับลูก2มีโอกาสให้ลุ้นได้เห็นนี่ครับผมว่าคู่นี้มีโอกาสยิงกันเยอะครับ ครึ่งแรกก็มีให้เห็นครับผมว่าคู่นี้น่าสนใจครับ ครับ ก็คู่นี้นะครับใครชอบครับลุยได้นะครับใครไม่ชอบผ่านได้เหมือนเดิมนะครับผม ครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับทุกครั้งที่ผมลงคลิปนะครับจะขึ้นแจ้งเตือนตลอดนะครับผมครับก็วันนี้ก็ขอให้เฮงทุกท่านนะครับขอบคุณครับ